ช่วงนี้นะคะ คุณคุปมลินนะคะ จะนำคุณผู้ชมค่ะ ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปดูเรื่องของการดำเนินกิจกรรมหลังคลายล็อกนะคะ ของคาเฟ่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายคนที่รอบรรยากาศการกลับมาของการค้าขายการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับทันทีที่เราเริ่มปลดคลายล็อกดาวน์ทำให้ตรงนี้เป็นความหวังอีกครั้งหนึ่งให้กับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากร้านค้าไหนที่อยู่ใกล้ชิดกับการเดินทางหรือนักท่องเที่ยวนะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงและความเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่พระนครศรีอยุธยานะครับมาดูคาเฟ่แห่งหนึ่งครับที่เขาเติบโตมาพร้อมกับธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยกระทั่งวันหนึ่งเจอพิษของโควิด -19 ต้องมีการปรับตัวอยู่พอสมควรแต่สิ่งที่น่าประทับใจมากกว่านั้นนะครับคือการเกื้อกูลกันระหว่างร้านค้าที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้กับสโหนณอยุธยานะครับพูดคุยกับคุณณัฐคุณจิรภาวีจิตสัจพงศ์กันนะครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องชมเลยบรรยากาศสวยมากนะฮะปกติร้านกาแฟมีเยอะมากแต่ตรงนี้เหลียวซ้ายเจอน้ำเหลียวขวาเจอเจดีย์ซึ่งเป็น่โบราณสถานที่คุณมีคุณค่ากับคนไทยมากนะฮะที่นี่มีที่มายังไงบ้างฮะสำหรับที่ร้านสโหนณอยุธยาครับ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะชื่อร้านสโหน่ใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยบางทีลูกค้าเดินเข้ามาอ่านผิดบางทีโทรเข้ามา
ครับ
reserve เราอย่างเงี้ยถามว่าร้านโสนหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าชื่อสโหน่ค่ะ
อืม อ่า ครับ
คนก็จะเริ่มเอะใจแล้วเอ๊ะสโหน่อะไรบางคนเนี่ยไม่รู้จักแม้กระทั่งว่าต้นสโหน่คือต้นอะไร
นี่คนไทยรุ่นใหม่นี่ไม่เห็นแล้วนะฮะต้นสโหนเป็นยังไง
ใช่ เด็กรุ่นใหม่เรียกโสนตลอดเลยบอกไม่ใช่ค่ะชื่อสโหนนะมีรูปภาพให้ดูด้วยว่าเป็นดอกสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
เราก็เลยบอกเขาว่าเพราะว่าตรงที่ตรงเนี้ยค่ะคนโบราณเนี่ยคนอยุธยาเนี่ยเขาเรียกว่าหนองสโหนคือแผ่นดินที่ใกล้น้ำใช่ไหมคะต้นสโหนเนี่ยเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยบริเวณริมตลิ่งก็จะมีดอกสโหนขึ้นมาสวยงามมากเลย
อ๋อ ครับ ครับผม
เราก็เลยนึกถึงคำว่าสโหนขึ้นมาก่อน
อืม
ว่าโอ้พอพูดสโหนปุ๊บเนี่ยสโหนเนี่ยเขาสื่อถึงความเป็นไทยได้ด้วย
ครับผม
อีกทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยค่ะดอกไม้ประจำจังหวัดเป็นดอกสโหนนะคะ
พอดีเลยเป็นที่มาเลยคุณผู้ชมครั่บและจุดที่เราตั้งเนี่ยคืออยู่ใกล้กับโบราณสถานนะฮะซึ่งอยู่ที่บริเวณวัดมหาธาตุและด้านหลังของเราเนี่ยวิวก็คือบึงพระราม
แมทกันพอดีเลยใช ใช่ค่ะ บึงพระรามใช่ค่ะ
ซึ่งสวยมากคุณผู้ชมครับเพราะว่าพอบรรยากาศเนี่ยเขาเรียกว่าเราได้ซึมซับนะเรื่องของความเป็นไทยเรื่องของความเป็นธรรมชาติซึ่งอยู่ที่เดียวกันเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ ใช
ตรงนี้นะสโหนณอยุธยาเปิดทำการมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
่ เปิดทำการมาประมาณ2ปีแล้วค่ะเราเปิดเมื่อวันที่28นะคะสิงหาคมเมื่อปี 61
อืม โอ้โห 61 เพิ่งจะเริ่มต้นเลยนะฮะตอนนั้นบร่รยากาศตอนนั้นกับสโหนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ใช บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยก็คือคึกคักมากเพราะว่าเราอยู่ในแหล่งโบราณสถานใช่ไหมคะวัดมหาธาตุเนี่ยจะดังมากเรื่องเศียรพระในต้นโพถือว่าเป็น unseen ของพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวทีนี้เนี่ยเราจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายเชื้อชาติมากรวมทั้งคนไทยที่แบบมีความต้องการที่จะมาเที่ยวเพราะว่าอย่าลืมว่าคนไทยเองเนี่ยเราใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ครับผม อืม ครับผม ครับ
เราเนี่ยชอบมากเลยไหว้พระเก้าวัด
อืม
ล่องเรือชมแม่น้ำกินกุ้ง
ครับ
อย่างเช่นตอนที่อเจ้ากำลังดังๆเนี่ยทุกท่านน่ะมาด้วยชุดไทยสวยงามมาก
โอ้โห นะฮะ
ใช่ก็จะเป็น
บรรยากาศนี้ได้มากเลยนะตรงนี้
ใช่เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยใช่แล้วก็ฝรั่งก็จะตื่นตาตื่นใจกับไทย costume ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็ คนเยอะคนหนาแน่นมากแล้วก็บรรยากาศในการขายของเนี่ยก็คือคึกคักมาก
อืม ครับผม
เพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็คือยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียวใช่ค่ะที่จอดรถก็คือเนืองแน่นแทบจะไม่พอ
อืม ครับคุณผู้ชมครับอย่างคุณนัทต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่สนใจมาทำงานเรื่องของการบริการเรื่องของคาเฟ่ที่นี่ไม่ใช่ที่แรกของคุณนัทนะฮะยังมีเรื่องของคาเฟ่ที่อื่นด้วย
ค่ะ มีด้วยค่ะ
นะครับความแตกต่างจากที่เราเคยทำมากับจุดนี้แตกต่างกันไหมครับ
ก็แตกต่างเหมือนกันค่ะ อย่างตอนที่แรกที่ทำเนี่ยเราจะเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคนที่คอยดูแลควบคุมให้เราอยู่อย่างเงี้ยเพื่อให้อยู่ในระบบระเบียบของการเป็นแฟรนไชส์ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าพูดได้หรือเปล่า
อืม ครับ
อยู่ที่วัดวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะชื่อร้าน
ครับ ครับ
บ้านเขาม้า อันนั้นเขาก็จะมีความโดดเด่นของเขาเนี่ยอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าตกแต่งด้วยลวดลายผ้าขาวม้าแบบไทยๆมีผ้าคาดเหมือนแบบเหมือนผ้าคาดพุงของคนโบราณ
อืม ครับ อืม อ๋อ
ใช่ แต่ว่าจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยของร้านสโหน่เนี่ยค่ะเราอยู่ในเขตของโบราณสถานใช่ไหมคะเราอยู่ในพื้นที่ของอาขายของที่ระลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำร้านเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึง
ครับ ครับ
แกนหลักของสถานที่ด้วยว่าเขาเป็นอุทยานแล้วก็คำนึงถึงเพื่อนบ้านของเราด้วยว่ารูปลักษณ์ร้านของเราเนี่ยเมื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วเนี่ยจะต้องไม่แปลกแยกเราจะต้องหน้าตาเหมือนเพื่อนบ้านสวมใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันเพราะว่าเราอยู่ในตึกเดียวกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับผม อืม <chuckles> ครับผม
ร้านสโหน่ณอยุธยาเนี่ยก็เลยออกมาในรูปแบบประมาณนี้เนาะที่คุณพิธีกรเห็นแล้วก็ตกแต่งด้วยการทำด้วยไม้เพราะว่าประเทศไทยเนาะเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องไม้แล้วก็มีการตกแต่งด้วยอิฐเพราะว่ามาอยุธยาเนี่ยมาชมเมืองโบราณมาชมเมืองเก่าเราต้องเห็นอิฐเก่าแน่นอน
อืม ครับ ครับ อิฐเก่าต้องเล่าเรื่องให้ได้อ่า
ใช่แล้วก็เป็นแหล่งเผาอิฐชื่อดังอย่างเงี้ยก็ต้องมีแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการเป็นร้านกาแฟเนี่ยเราก็อยากให้เห็นถึงความ
ครับผม
modern สักเล็กน้อยอย่างเงี้ยเราก็จะทำร้านให้เป็นรูปลักษณ์กึ่งกึ่ง
ครับ
glass house แล้วก็มีที่นั่งบริการแต่ก่อนเนี่ยจะมี
อืม
bean bag เยอะมาก
ครับ
ก็คือว่ามานั่งมานอนชมวิวกันได้ตามสบายเลย
ครับผม
ใช่
ช่วงที่พีคๆเนี่ยคนเดินทางเข้ามาเมืองไทยมากๆซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่รองรับนักท่องเที่ยวเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักๆของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเราผ่านบรรยากาศช่วงตอนนั้นมาเนี่ยโอ้โหตอนที่นักท่องเที่ยวเดินทางมามากๆนี่เป็นยังไงบ้างครับกี่คนพอจะทราบสถิติไหมครับตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะ รายวันเนี่ยวันละพันคนอัพเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะยิ่งช่วงพีคๆเนี่ยสามารถต้อนรับได้หลายหมื่นคนหรือช่วงเทศกาลอย่างช่วงปีใหม่หรือช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดเนี่ย
ครับผม อืม ครับผม
เคยถามพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาขายตั๋วสำหรับเข้าชมเขาบอกว่าเป็นแสนคนก็เคยมีมาแล้วค่ะใช่
ครับ โอ้โหนี่นะฮะซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับพยายามจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าความจริงแล้วความเป็นไทยเนี่ยยังคงมีคุณค่าและถ้าหากว่าเรารักษาเขาไว้
ค่ะ
อยู่กับความเป็นไทยไว้ได้เนี่ยทุกอย่างจะเทิร์นกลับมาทั้งเรื่องของความสวยงามคุ้มค่าทางสภาวะจิตใจ
จริงค่ะ
นะครับและธุรกิจก็จะเกื้อหนุนกันด้วย
ค่ะ
ทันทีที่มีข่าวเรื่องของโควิดเข้ามาปุ๊บตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกสุดเลยเนี่ยเราจะได้ยินข่าวเรื่องโควิดประมาณปลายปีของเดือนธันวาคมใช่ไหมคะแต่นัทคิดว่าน่าจะเหมือนกับหลายๆท่านก็คือคิดว่า
ครับ
เรื่องนี้อาจจะน่าจะเดินทางมาไม่ถึงประเทศของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็จะมีความกังวลใจเนื่องจากร้านเราเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายชาติแล้วก็บวกกับ
อืม ครับผม
เป็น เราอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยเราย่อมต้องมีความระมัดระวังให้มากอย่างเงี้ยใช่ไหมคะร้านเนี่ยตอนแรกสุดเนี่ย
ครับ
เราให้น้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยเพื่อป้องกันไว้ก่อนเราก็
อืม ครับผม
บางทีคนอื่นมาเห็นก็บอกอุ๊ยเหมือนกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่าตอนนั้นคือข่าวเนี่ยยังไม่ดังแล้วคนก็ยังไม่ค่อยมีความตื่นกลัวนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนก็คือใครสวมหน้ากากเนี่ยคนนั้นก็คือคนป่วยใช่อาจจะเหมือนว่าไม่เหมือนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างระวังเราเอ๊ะทำไมคุณมาสวมหน้ากากล่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อ ดูแปลก เออ <laughs> ต้องใส่เออ ครับผม
เราก็ต้องพยายามอธิบายเขาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราสวมใส่เพื่อความปลอดภัยและเพื่อสุขอนามัยของตัวพนักงานเองด้วยแล้วก็เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ใช่
เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของการปรับตัวของบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อไหร่ครับตอนนั้น
ค่ะ น่าจะประมาณเดือนมีนาคมค่ะ
อืม
ก็คือเราจะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลง
ครับ
โดยโซนที่ลดลงเป็นอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยจะเป็นโซนเอเชีย ก่อนเลยก็คือชาวจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยจะหายไปก่อนเราจะเห็นฝรั่งผมทองเนี่ยพวกชาวยุโรปคอเคเชียนเนี่ยเยอะเป็นส่วนมากพวกนี้จะอยู่ถึงประมาณปลายปลายเดือนเมษายนค่ะแล้วก็ประเทศเราก็จะมีการปิดประเทศใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเบาบางลงไป
ครับ อืม ครับผม อืม อา
ใช่แล้วก็จะมีคำสั่งว่าจะต้องปิดเหมือนสถานบริการสักประมาณ1เดือนประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ในช่วงนั้น
ซึ่งถ้าหากนับย้อนเวลาไปแล้วเนี่ยแสดงว่าร้านของคุณนัทเองผ่านช่วงเวลาที่มีการปิดเปิดผ่อนคลาย
ใช่
2-3รอบอย่างต่างคุณผู้ชมมีแน่นอนตอนนั้นนี่คิดอะไรอยู่ครับพอรู้ว่าเอาละร้านของเราต้องทยอยต้องมีการปิดหรือต้องมีการมีข้อจำกัดมากขึ้นในการเปิดเนี่ยตอนนั้นต้องปรับตัวส่วนตัวยังไงบ้าง
หลายครั้งมาก ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบตกใจนิดนึงเนาะว่าอยู่ดีๆเนี่ยร้านที่กำลังขายดีทำไมอยู่ๆเราจะต้องปิดแต่ทีเนี้ยพอเราลองคิดดูแล้วเนี่ยค่ะการที่บางครั้งเราเปิดต่อไปเนี่ยมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียคำว่าได้ในไม่คุ้มเสียในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของจำนวนเงินหรือรายได้นะคะแต่หมายถึงสุขภาพอนามัยของตัวเราเองแล้วก็น้องๆพนักงานที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่แรก
อืม ครับผม ครับ อืม
เพราะว่าถ้าน้องๆเราเป็นเราที่เข้ามาหาน้องๆเนี่ยจะไม่เป็นก็
ครับผม
มันก็เปอร์เซ็นต์มันก็ยากใช่ไหมคะแล้วถ้าพนักงานของเราเป็นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงว่าลูกค้าของเราจะปลอดภัยอยู่อย่างเงี้ยก็คือเป็นการ
ครับ ครับ
save ทุกฝ่ายเราก็จะต้องเคารพในกฎกติกาตรงนั้นเพื่อว่ามันอาจจะลำบากนิดนึงในช่วงแรกเนี่ยเพื่อที่ว่าช่วงต่อๆไปหลังจากนั้นมันจะได้พร้อมเปิดแล้วก็ทุกอย่างจะได้กลับมาแบบสมบูรณ์ดังเดิมอย่างเงี้ยค่ะจะได้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิม
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องน้อมรับเต็มที่แล้วก็จะต้องช่วยเหลือน้องๆเพราะว่าในวันที่เราขายดีมีกำไรเนี่ยน้องๆก็เหนื่อยมากับเราใช่ไหมคะในวันที่ปิดไปเนี่ยเราเป็นเหมือนเจ้านายของเขาเป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่ามีส่วนไหนที่เราพอที่จะ
ครับผม ครับ ครับ
support น้องๆได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีอะไรช่วยเหลือเขาเขามีอุปกรณ์ป้องกัน
อืม ครับ
สุขภาพอนามัยเพียงพอดีแล้วหรือยัง
ครับ
และไม่ใช่แค่ตัวน้องๆเองบางครั้งเนี่ยเราดูแลน้องๆดีแต่น้องๆก็ต้องกลับบ้านนะคะ
อืม
ครอบครัวเขาเป็นยังไงเขาอยู่สุขสบายดีไหมมีอุปกรณ์มีเจลล้างมือมีหน้ากากอนามัยมียาทานหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยสอบถามไปด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ ตอนช่วงแรกๆเนี่ยมีการสอบถามน้องว่าห้ามให้ไปไหนเลยนะขอเลยขอแกบังคับว่าอย่าไปไหนเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบดีเชื่อฟังบางทีเราก็แบบหลอกถามว่าตัวเองไม่ไปแล้วคนที่บ้านไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยกัน
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะมันก็เลยผ่านช่วงเวลาวิกฤตตรงนั้นเนี่ยมาได้ด้วยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่เลยเนี่ยนะฮะการดูแลพนักงานที่จำนวนนี้ประมาณนี้เนี่ยกับสถานการณ์ที่เป็นเยอะขนาดนี้เรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนเลยเนี่ยช่วงที่เขาพีคๆอะพนักงานอะมีเยอะมากกว่านี้แต่ช่วงนี้ก็คือว่าปรับลดลงแล้วก็ให้สลับวันทำงานน้องๆอะค่ะเพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้มาทำงานแล้วก็มีรายได้เสมอกันค่ะ
อืม ครับผม ครับ
แล้วก็ในสถานการณ์โควิดเนี่ยแน่นอนว่าคนเนี่ยย่อมต้องน้อยลงอยู่แล้ว
อืม
ทางร้านก็จะมีการกระตุ้นโปรโมชั่นทำเมนูพิเศษออกมาแล้วก็พยายามแบบสอนมารยาทให้น้องๆว่าสุขภาพดีแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับ
ให้เขามีแล้วก็พยายามโปรโมทออกไปว่าร้านของเราเนี่ยทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะพนักงานทุกท่านเนี่ยได้รับวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้ามาถึงร้านสโหน่ณอยุธยาของเราเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับการบริการที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัยแล้วก็มีอนามัยจากตัวพนักงานเองใช่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับนอกจากความแข็งแรงคุณผู้ชมครับผมทราบมาว่าณตรงนี้เนี่ยที่มีร้านค้าหลากหลายแล้วก็หลายร้านด้วยกันเขาช่วยเหลือกันนะถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องของวิกฤตโควิดช่วงเปิดไม่เปิดการผ่อนคลาย
ค่ะ
บรรยากาศที่นี่ยังคงเกื้อกูลกันอยู่อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่นี่เขาอยู่กันยังไงดูแลกันยังไงครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ สมมติถ้าเผื่อกล้องแพลนไปเนี่ย เราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นจุดขายของที่ระลึกจะเป็นล็อกใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยเราเปิดทุกล็อกเลย สดใสร่าเริงมากทุกคนก็คือมีความสุขแต่พอช่วงที่ต้องปิดไปเนี่ยบางทีร้านอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นบางทีเขาขายของที่ระลึกเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถขายได้ดีเท่าแต่ก่อน
อืม ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีชุดช้างหรือว่าตัวพวก magnet อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่ชอบซื้อไปเป็นของฝากใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
แต่อย่างคนไทยด้วยกันเองเนี่ยบางทีเราก็สวมชุดสุภาพมาอยู่แล้วเราก็อาจจะไม่ต้องมาซื้อพวกผ้าพันคอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเงียบเหงาลงไปบ้างทีเนี้ยเพื่อนๆร้านค้าเนี่ยเขาเคยพูดว่า
ครับผม
พอร้านปิดเนี่ยร้านไม่เปิดไปเนี่ยมันเกิดความเงียบเหงาเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เปิดว่าเพื่อตัวเราเองเพียงผู้เดียวไม่ใช่ว่าเพื่อพนักงานของเราเองอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อเพื่อนๆร้านอื่นๆของเราด้วยเพราะเขาบอกว่าถ้าเขาเปิดร้านเดียวเนี่ยเขาเหงาเขาก็คงไม่สามารถมาเปิดได้แต่ว่าถ้าเห็นร้านสโหนเปิดอยู่ด้วยเนี่ยก็เหมือนว่าใจชื้นขึ้นมา
ครับผม อืม ครับ อุ่นใจ
ใช่เพราะว่าเราก็มีเพื่อนขายของเหมือนกันเนอะแม่ค้าเจอแม่ค้าคนขายเจอคนขายคนซื้อเจอคนซื้อ
<chuckles> ครับผม อืม ครับ
คนซื้อก็จะดีด้วยนะคะเพราะว่าไม่ต้องซื้อแค่เราร้านเดียวเนอะถูกใจร้านไหนก็เดินไปได้เลยเพราะว่าขายของดีมีคุณภาพทุกร้านค่ะ
เออ ครับผม อืมนะครับมองไปอุ่นใจนะมีเพื่อนช่วยขายนะครับลูกค้าไม่มีบางครั้งไม่เป็นไรแต่เห็นหน้ากันเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะยังมีเพื่อน
ใช่ ไม่เหงาแน่นอนใช่ค่ะ
<laughs> ครับคุณนัทครับที่นี่พอบรรยากาศเริ่มดีขึ้นณเวลานี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับมีการตอบรับจากบรรดานักท่องเที่ยวหรือคนเดินทางเป็นยังไงบ้างระยะนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้นจากมาตรการที่เราได้แบบผ่อนคลายจากทางภาครัฐนะคะแน่นอนแหละคนอยากเที่ยวเนอะก็แบบรอเวลานี้มานาน
ครับผม ครับผม
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นช่วง prime time ของอยุธยาเลยทีเดียวว่าจะมีคนแบบอยากมากินกุ้งหรือว่ามาเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาชมวัดมาไหว้พระก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่ทุกท่านจะได้ใช้เวลาแบบกับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
อยุธยาก็แบบไม่ได้น้ำท่วมนะคะมาได้
<laughs> มาได้นะฮะพูดถึง่เรื่องของน้ำท่วมตัวนี้บ้านเราเป็นยังไงบ้างฮะช่วงระยะนี้
ใช ค่ะก็อาจจะเห็นจากข่าวที่ออกไปนะคะว่าตรงจุดต่างๆเนี่ยอาจจะมีน้ำท่วมสูงแต่ว่าในตัวเกาะเมืองของเราเนี่ยบางทีลูกค้าหรือว่าหลายๆท่านเนี่ย concern ว่าเอ๊ะเราจะมาได้หรือเปล่านะเพราะว่าบางทีเรา
ครับ
search ทาง map ใช่ไหมคะออนไลน์เนี่ยลูกค้าบอกว่ามันขึ้นค่ะพี่ว่าให้ระวังน้ำท่วมเราก็เลยบอกลูกค้าเพื่อความมั่นใจว่าในเกาะเมืองของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะน้ำไม่ท่วมมาเที่ยวได้เลยมานอนค้างมาชมวิวได้เลย
ครับ อืม ครับคุณผู้ชมครับเราได้ทราบถึงที่มาของร้านสโนแอทอยุธยานะครับหรือว่าสโนณอยุธยาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอยากเห็นแล้วครับว่าที่นี่สิ่งสามารถดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวได้มากคือเรื่องของ
ค่ะ
signature
ค่ะ
สิ่งที่เป็นสินค้าหรือเครื่องดื่มนั่นเองที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ถ้ามาร้านสโหนณอยุธยานะคะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องดื่มร้อนค่ะตัวที่เราแนะนำเลยเป็น
ครับ อืม
signature ของที่ร้านนะคะก็คือลาเต้ค่ะทำลวดลายบนฟองนมนะคะเป็นลายพระปรางวัดมหาธาตุค่ะมีที่เดียวแน่นอนแล้วก็ถ้าใครมาแล้วไม่ชอบเนี่ย
ว้าว อือหือ ครับ
ไม่จริงเลยใช่หรือว่าเห็นแล้วไม่ถ่ายรูปเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ครับ เพราะผมแอบเห็นแล้วสวยงามมากและพระปรางเนี่ยความจริงแล้วถ้าเรามาสถานที่จริงคุณผู้ชมฮะพระปรางนี่อาจจะไม่เต็มยอดนะไม่สมบูรณ์แต่ที่นี่ทำได้ฮะร้านสโหนเป็นพระปรางเต็มยอดสวยงามมากผ่านรูปแบบของลาเต้กาแฟโอ้โหนะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นเครื่องดื่มเย็นเหมือนกันจะเป็นกาแฟมะพร้าวค่ะเป็นกาแฟนมใส่มะพร้าวก็จะมีความหอมขึ้นมาส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะมีความชื่นชอบเป็นพิเศษ
ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็จะเป็นเค้กมะพร้าวแล้วก็เค้กส้มค่ะ
ครับผม
ของที่ร้านเนี่ยเป็น homemade ทำเองแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีไขมันทรานส์แน่นอนเป็นแบบหวานน้อยๆแต่หวานนะ
อ๋อ ครับผมเราจับเทรนด์ของลูกค้าทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินี่นะครับมีความแตกต่างกันไหมในการให้บริการ
ค่ะ ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะอย่างว่าวิธีการดื่มของแต่ละชาติหรือว่าของแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างคนไทยเราเนี่ยจะอาจจะชอบเข้มๆซะเป็นส่วนมากนะคะในพื้นเพของคนอยุธยาเนี่ยส่วนฝรั่งต่างชาติเนี่ยอาจจะมีความชอบว่าชอบเบาๆนุ่มๆอย่างเงี้ยเราก็มีกาแฟแบบหลากหลายตัวให้บริการเพื่อว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถ request ได้อะค่ะ
ครับ อา ครับผม ครับ อืม ครับอย่างตัวกาแฟเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสินค้าหลักๆในร้านเราเลยเนี่ยมีที่มายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะตัวเมล็ดกาแฟของเรานะคะให้มั่นใจได้เลยว่ามาจากแหล่งเพาะปลูกในประเทศไทยแน่นอนนะคะมาจากทางภาคเหนือเชียงรายค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ให้รสหอมนุ่มละมุนเนาะอยากให้ทุกท่านได้มาลิ้มลองกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยู่ในประเทศของเราเนี่ยบางทีอาจจะมีกาแฟที่หลากหลายสายพันธุ์เนาะมา
อืม ครับ
แต่ว่าผลผลิตในประเทศของเราเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามีเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงมากแล้วก็ได้ส่งออกไปขายต่างประเทศเนี่ยในราคาแพงแต่ที่ร้านเนี่ยขายกาแฟในราคาแก้วหลักสิบเนาะไม่ราคาไม่แพงมากอยากให้ลูกค้าได้มาลิ้มลองของดีในราคาที่ไม่แพงค่ะแล้วก็ในบรรยากาศที่สวยงามของบึงพระรามแล้วก็วัดมหาธาตุแห่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะนี่คือความตั้งใจนะฮะของเด็กสาวคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ในการประกอบธุรกิจวันนี้เธอเจอเรื่องของวิกฤตโควิดเหมือนเช่นที่พวกเราได้ประสบกันมาเหมือนกันเลยครับแต่เธอผ่านมาได้ครับด้วยความตั้งใจในการทำเรื่องของธุรกิจก็ดีเรื่องของการให้บริการก็ดีในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยมองว่าในอนาคตหลังจากนี้นะคุณนะครับการทำธุรกิจจะมีความยากง่ายสำหรับตัวเรามากน้อยแค่ไหนครับ
คิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมองให้เป็นเรื่องยากก็อาจจะต้องเป็นเรื่องยากนะคะแต่คิดว่าในเมื่อเราเนี่ยได้ผ่านอุปสรรคบางอย่างมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็เชื่อว่า
ครับ ครับ
ในทุกอุปสรรคเนี่ยเราจะย่อมมีโอกาสที่ให้เราทำธุรกิจต่อไปได้อย่างเช่นบริเวณตรงนี้ค่ะก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีร้านกาแฟเกิดขึ้นหลายๆท่านก็คิดว่าจะมาทำกาแฟในพื้นที่ตรงนี้สามารถทำได้หรอสามารถทำได้จริงไหมอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ก็ในวันนี้ก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถทำร้านกาแฟในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ได้แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยที่มีความชื่นชอบในการดื่มกาแฟหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นสายว่า
ครับผม ครับ
cafe hopping อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่มาท่องเที่ยวอุทยานต้องการพักผ่อนอย่างเงี้ยพื้นที่หย่อนใจสำหรับนั่งพักอย่างเงี้ยก็สามารถมาได้
ครับผม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายเท่าที่เราจะสามารถผ่านไปได้คือถ้าเราลงมือทำแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราย่อมต้องมีความมุ่งมั่นที่จะ
ครับผม อืม
ทำให้สำเร็จอะค่ะ
ครับผม
ใช่ก็คิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจของทุกๆท่านด้วยก็คือว่านอกจากความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเนี่ยน่าจะต้อง มีความแบบ ตั้งใจให้มากหมายถึงว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแค่คิดอย่างเดียวก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ลองทำดูค่ะแน่นอนว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ
อืม ครับ ครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของผู้ประกอบการแล้วคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเรายังคงต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับที่สำคัญอีกหลายอาชีพมากที่เผชิญกับปัญหาเดียวกันนี้เหมือนเช่นคุณนัทเหมือนผู้ประกอบการหลายๆแห่งเท่านี้อยากให้กำลังใจคนไทยที่ประสบปัญหาโควิด -19 ถึงแม้บรรยากาศเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วก็ตามเนี่ยนะครับอยากให้กำลังใจอะไรกับคนไทยครับ
ค่ะ ค่ะในฐานะผู้ประกอบการนะคะแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันเนอะเราเชื่อว่า2ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ได้ผ่านอุปสรรคเข้ามามากมายหลายอย่างแต่เชื่อว่าด้วยพลังของเราแล้วก็ศักยภาพของตัวเราทุกคนนะคะมั่นใจว่าเราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ ไม่แน่ว่าปีหน้าเนอะปีหน้าฟ้าใหม่ก็น่าจะเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยได้กลับมาเที่ยวในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามากขึ้นนะคะแล้วก็เราชาวพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็ร้านสโหน่ณอยุธยานะคะแล้วก็เพื่อนๆผู้ประกอบการท่านอื่นเนี่ยก็มีความยินดีอย่างยิ่งเนาะที่จะได้ให้บริการทุกท่านค่ะอยากให้มาเที่ยวอยุธยากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 คุณผู้ชมครับหลายครั้งที่เรามีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับกับบรรดาผู้ประกอบการในช่วงของโควิด -19 นี้เรามักจะได้รับแรงบันดาลใจต่างๆมากมายนะครับด้วยบริบทที่แตกต่างกันไปของธุรกิจของสถานประกอบการวันนี้พอเราพูดคุยกับคุณนัทแล้วก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่สนใจเปิดคาเฟ่ครับแล้วในบริบทที่ค่อนข้างยากกับโควิดและด้วยสถานที่แต่เธอสังเกตตลอดเวลาว่านักท่องเที่ยวคนที่มาใช้บริการที่ร้านเธอนั้นต้องการอะไรที่สำคัญเธออยู่ได้ภายใต้วิกฤตแบบนี้ด้วยการตั้งใจจริงนะครับขอบคุณคุณนัทคุณจิรภาวีจิตสัจพงศ์เป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ